สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อุพามาชมตัวพีทมอสตัวใหม่นะคะ ที่มีการนำเข้ามานะคะ ตัวนี้ชื่อว่า TS4 นะคะ TS4 เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Green Plant Coarse แล้วก็บวกด้วย Green Fiber นะคะ ก็เหมือนเป็นเนื้อหยาบนะคะ แล้วก็บวกด้วยเส้นใยนะคะ อันนี้คือทำใน EU นะคะ ก็คืออันนี้คือทำในเยอรมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขนาด 200 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อไปพร้อมๆกัน นี่นะคะ พี่อุเตรียมอุปกรณ์ชมเนื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีดเลยนะคะ คือตัวเนี้ยพี่อูนะคะ เป้าหมายความตั้งใจคือเอามาเพื่อสำหรับปลูกไม้กระถางอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลักษณะของมันจะเป็นนี้ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ คือมันจะมีเปลือกไม้ผสมมากับใยของพีทมอสมาด้วยนะคะ ซึ่งตัวความหยาบเนี่ยเขาบอกว่าหยาบน้อยกว่าเบส 414 นะคะ ตัวนั้นจะเป็นเส้นใยที่เป็นเส้นใยเหมือนที่เป็นสแฟกนัมมอสที่แบบตายด้วยหิมะนะคะ ทับถมตายด้วยหิมะ แต่อันนี้ก็คือเส้นใยตัวนั้นนี่แหละค่ะ แต่ว่ามาบวกด้วยไฟเบอร์ เป็นเปลือกไม้นะคะ เป็นเปลือกถ้าทางประเทศแถบโน้นก็น่าจะเป็นพวกอาจจะเป็นเปลือกต้นสนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อูจะโห อัดแน่นมามากเลยนะคะ อันนี้เป็นกระสอบ 200 ลิตรนะคะ เป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง อันนี้คือแกะเนื้อให้ดูเลย นี่นะคะ อ่ะ นี่ นี่นะคะ มันจะออกเป็นเส้นใยแบบนี้ นี่ค่ะ น่าใช้ไหมคะ <laughs> นะคะ พี่อูว่าน่าจะใช้ได้ดีในการปลูกไม้กระถาง ในการปักชำอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบว่าจากเบส 414 ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาจะใส่เปลือกไม้ นี่เห็นเลยค่ะ ว่าเป็นเปลือกไม้นะคะ แต่เปลือกไม้อันนี้พี่อูคิดว่าไม่ใช่เปลือกไม้ที่หมักแล้วนะคะ จะเป็นเปลือกไม้ที่แบบว่าเขาก็ช่างทำขายนะพี่อูว่านะ ก็คงไปเอาพวกไม้ที่แบบตัดมาเป็นต้น แล้วก็เอามาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆให้ละเอียด แล้วก็เอามาผสมในพีทมอสออกมาจำหน่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ TS4 นะคะ เดี๋ยวพี่อูจะ ลองไปดูซิว่า เวลามันอุ้มน้ำแล้ว มันจะเป็นสภาพไหนนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นนะคะ เดี๋ยวติดตามดูกันนะคะ นี่นะคะ พี่อูเริ่มใส่น้ำ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพการอุ้มน้ำของมันนะคะ นี่ค่ะ สภาพการอุ้มน้ำของมัน นะคะ พี่อูว่านะคะ น่าจะเหมาะในการ ปลูกปักชำในระยะเริ่มแรกได้ค่อนข้างดีนะคะ คือที่แน่ๆเลยเนี่ยที่เห็นคือเก็บความชื้นได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ มีอากาศไม่แน่นเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถใช้ได้ดี พี่อูคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไป apply ผสมกับ ตัวเพอร์ไลท์เนี่ยอีกนิดนึง หรือว่าใครจะไม่อยากใส่เพอร์ไลท์เนี่ยพี่อูคิดว่าน่าจะได้นะคะ สภาพนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อูจะลองดูทั้งใส่เพอร์ไลท์และไม่ใส่เพอร์ไลท์เดี๋ยวลองปักชำดู เพราะว่าวันนี้พี่อูตัดไม้ปักชำไว้ด้วยนะคะ โอเคเลยนะคะเนี่ยสภาพนี้นะคะ พี่อูก็รดน้ำให้ชุ่มๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะ